ขอเสียงปรบมือด้วยครับผม งั้นเดี๋ยวนะ ขอเก็บไว้ให้ก่อนนะครับ <laughs> ครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางท่านจิรพรมากนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นถึงลำดับก็เรียนเชิญนะครับทางท่านจิราพร สินธุไพรครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับขึ้นกล่าว เปิดงานสัมมนาในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจิรายุส ศรีทรัพย์โสภานะคะคณะผู้บริหารบริษัทสยามรัฐจำกัดค่ะ ทางแขกผู้มีเกียรติพี่น้องสื่อมวลชนนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ในที่นี้แล้วก็ผ่านทางออนไลน์ค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรค่ะให้ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานโอกาสไทยเวทีไทยเวทีโลกค่ะซึ่งท่านนายกนะคะได้ฝากความปรารถนาดีแล้วก็ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ 75 ปีของหนังสือพิมพ์สยามรัฐแล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับสยามรัฐนะคะสำหรับรางวัลที่ได้มอบให้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าเรานับอายุหนังสือพิมพ์ รายวันที่ยังวางจำหน่ายในประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ค่ะหนังสือพิมพ์สยามรัฐถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์รายวันที่มีอายุยาวนานที่สุดนะคะก่อตั้งขึ้นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2จบลงเพียงแค่5ปีเท่านั้น ดังนั้นในปี 2518 นี้ค่ะนอกจากจะเป็นวันครบรอบ 75 ปีของการก่อตั้งหนังสือพิมพ์สยามรัฐค่ะก็ยังถือว่าเป็นวันที่ครบรอบ 80 ปีการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าจากวันก่อตั้งจนถึงวันนี้ค่ะหนังสือพิมพ์สยามรัฐได้ผ่านร้อนผ่านหนาวค่ะได้ผ่านความท้าทายการเปลี่ยนแปลงแห่งยุคสมัยผ่านวิกฤตทาง การเมืองนะคะผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมาได้อย่างทรนง แล้วก็ได้ทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียงสะท้อนเสียงของพี่น้องประชาชนแล้วก็ความเป็นไปของประเทศไทยมายาวนานกว่า7ทศวรรษ ต้องเรียนค่ะว่าหลังสงครามโลกครั้งที่2เป็นต้นมาค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจ ของประเทศไทยค่ะในระดับมหภาค เดินไปพร้อมกับพัฒนาการทางด้านโลกาภิวัตน์นะคะที่มีประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำ มีการส่งเสริม ตลาดเสรีนะคะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนย้ายของแรงงานเสรีการเคลื่อนย้ายของทุนเสรีแล้วก็การค้าเสรีที่เน้นการลดอุปสรรคทางการค้า การลดการกีดกันทางการค้าทั้งมาตรการที่เป็นภาษีแล้วก็ไม่ใช่ภาษี การที่ประเทศไทยค่ะเราเปิดรับการลงทุนจากต่างประเทศนะคะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ แต่ว่าหลังสงครามยุคสงครามเย็นนะคะของที่เกิดขึ้นในรอบบ้านเราที่ทำให้เกิดความขัดแย้งค่ะใน ยุคนั้นนะคะมีการดำเนินนโยบายที่เรียกว่า เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้านะคะซึ่งช่วยทั้งในเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศแล้วก็ ทำให้เศรษฐกิจไทย เติบโตรุ่งเรืองเป็นอย่างมากนะคะ เป็นการใช้วิธี ทางการทูตในการเจรจาอย่างนิ่มนวลนะคะเพื่อที่จะ สร้างประโยชน์ร่วมกันแล้วก็สร้างความมั่งคั่งในภูมิภาคร่วมกันเป็นสิ่งที่ ควรเป็นกรณีศึกษาในการที่จะมาปรับใช้กับสถานการณ์ ในปัจจุบันของไทยแล้วก็หลายๆประเทศค่ะ ต้องเรียนค่ะว่า ในระยะช่วงนั้นเศรษฐกิจไทยมีการเติบโตแล้วก็มีความรุ่งเรืองอย่างมากแล้วก็ ปรากฏว่า ถัดมาไม่นานนะคะก็ต้องเจอกับวิกฤตต้มยำกุ้งค่ะซึ่งรัฐบาลนำโดยท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรค่ะเข้ามาเป็นรัฐบาลหลังเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งไม่นาน ก็ได้ใช้วิธีการมุ่งนะคะเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศโดยชูแนวทางลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส แล้วก็ได้เกิดการดำเนินนโยบายที่สำคัญที่เรียกว่า Dual Track Policy หรือว่าเศรษฐกิจ 2 แนวทางนะคะมีเป้าหมายในการที่จะฟื้นฟูประเทศพร้อมกับการสร้างการเติบโตในระยะยาวโดยการ ผลักดันให้ประเทศไทยแสวงหา ประโยชน์ทางการค้านะคะแล้วก็การลงทุนระหว่างประเทศต่อไปแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างกลไกภายในประเทศให้แข็งแกร่งเพียงพอที่จะลดผลกระทบ ในเวลาที่การค้าหรือว่าการลงทุนระหว่างประเทศเกิดปัญหาพูดง่ายๆคือว่าทำให้ประเทศไทยของเรามีภูมิคุ้มกันนะคะ รัฐบาลไทยรักไทยในขณะนั้นค่ะทุกท่านจะเห็นได้ว่ามีการดำเนินนโยบายหลายประการอย่างเป็นระบบตั้งแต่กองทุนหมู่บ้านนะคะการพักชำระหนี้เกษตรกรการทำโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์หรือว่า OTOP การแปลงสินทรัพย์เป็นทุนนะคะการสร้างให้ผู้ประกอบการ SME มีความแข็งแรงแล้วก็มีเติบโต ขึ้นเป็นจำนวนมากนะคะกลายเป็นรากฐานสำคัญของเศรษฐกิจไทยในช่วงเวลากว่า2ทศวรรษที่ผ่านมา แม้ว่าทางรัฐบาลที่นำโดยพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยในขณะที่ผ่านมาในขณะนี้นะคะเราจะไม่ได้ ดำเนินการบริหารประเทศอย่างต่อเนื่องแต่ว่าสิ่งที่วางรากฐานเอาไว้ค่ะก็ได้เป็นนโยบายที่ยังอยู่แล้วก็ได้ผลิดอกออกผล ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยจนถึงวันนี้ค่ะ อย่างไรก็ดีทุกท่านจะทราบนะคะว่าในระยะเวลาประมาณ1ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยเรา ต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวแล้วก็ถูกซ้ำเติมด้วยโควิด -19 ช่วงนี้เป็นช่วงของการฟื้นตัวจากโควิด -19 แต่เราก็ต้องเจอกับความท้าทายหลายประการนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานการณ์เศรษฐกิจการเมืองโลกนะคะที่มีความซับซ้อนผันผวนมากขึ้นนะคะในขณะเดียวกันก็โลกมีการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากจากการขยายตัวของอีคอมเมิร์ซการค้าออนไลน์นะคะว่าจะเป็นในเรื่องของการตื่นตัวของ AI การพัฒนาของการสื่อสารแล้วก็การประมวลผลของข้อมูลขนาดมหึมาชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ รวมถึงสงคราม ทางภาษีของประเทศมหาอำนาจโลกนะคะที่ได้สร้างความซับซ้อน ทั้งการค้าในประเทศแล้วก็การค้าระหว่างประเทศนะคะ ดังนั้นค่ะอะไรที่จะเป็นโอกาสของประเทศไทย จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นหรือ เราจะใช้โอกาสนี้ในการสร้างโอกาสให้กับคนไทยได้อย่างไรก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจแล้วก็ขึ้นอยู่กับการใช้เครื่องมือที่เหมาะสมกับสถานการณ์นะคะซึ่งวันนี้เป็นโอกาสดีที่ทาง สยามรัฐนะคะได้จัดงานเสวนาโอกาสไทยเวทีไทยเวทีโลกขึ้นแล้วก็ได้เรียนเชิญ วิทยากรพิเศษหลายท่านมากประสบการณ์นะคะมาร่วมเสวนาในครั้งนี้ก็ดูรายชื่อวิทยากรที่มาในวันนี้ก็เชื่อว่าทุกท่านนะคะก็จะได้รับฟังวิสัยทัศน์รับฟังแนวทางในการขับเคลื่อนประเทศไทยเพื่อที่จะก้าวผ่านความท้าทายของโลกแล้วก็ปักหมุดประเทศไทยในเวทีโลกได้ในอนาคตนะคะดิฉันต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะกับทางสยามรัฐนะคะแล้วก็หวังว่าจะได้มีโอกาสมาร่วมแสดงความยินดีแบบนี้เป็นประจำทุกปีนะคะขอให้ทุกท่านได้รับฟังการเสวนาอย่างมีความสุขได้อรรถรสแล้วก็ได้รับความรู้กลับไปอย่างเต็มที่ค่ะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านจิราพร สินธุไพรมากนะครับ